ชาติไทย เราจะเห็นได้ว่าประเพณีต่างๆกิจกรรมต่างๆ
เช้าของวันออกพรรษาทุกปีครับท่านผู้ชมครับ
สืบเนื่องกันและพร้อมกัน
ที่จังหวัดนครพนมครับ หลังจากที่ค่ำคืนที่ผ่านมา
แม้กระทั่งองค์พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์
มีการ
พระองค์ก็ทรงเป็นพระมหากษัตริย์
ประกอบพิธีไหลเรือไฟแล้วนะครับ เช้า
ซึ่งแผ่นดินนี้เป็นแผ่นของพุทธศาสนา
ก็จะมีการประกอบพิธีตักบาตรเทโว
กิจกรรมประเพณีมงคลสิบสองเดือนที่เราทำกัน
ซึ่งมีทางเทศบาลเมืองนครพนมของเราเป็นเจ้าภาพหลัก
เป็น
และในวันนี้ครับก็มีทางท่านสมชายวิทย์ดำรง
กิจกรรมที่สืบเนื่องของพุทธศาสนา อาจจะมีบางกิจกรรมเท่านั้นที่ไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรง
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด นครพนมครับนำ
อย่างเช่นวันสงกรานต์และวันปีใหม่
พี่น้องในจังหวัดนครพนมประกอบพิธีที่บริเวณ หน้าตลาดอินโดจีนนะฮะ
แต่ก็ตาม โดยเฉพาะวันนี้ที่เรามารวมกันที่นี้ เพื่อที่จะตักบาตรในในวันเทโวโรหณะ ซึ่งเป็นวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ได้เสด็จลงที่เมืองสังกัสสะ หลังจากที่ไปโปรดพุทธมารดาในพรรษาที่เจ็ด ซึ่งครั้งนั้นพระองค์ไปโปรดพุทธมารดาด้วยการแสดงธรรมอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ จะแค่ด้วยเจ็ดบทเท่านั้นแต่ทำไมใช้เวลาตั้งสามเดือน เราก็ลองคิดเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจและอัศจรรย์มาก ซึ่งสิ่งเหล่านี้เราอาจจะมองภาพว่าไม่มนุษย์ เรื่องของ ภูมิที่สับลงไปทุกขติภูมิและสวรรค์ ได้เห็นกัน จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
ภวัตวันต
ต
รายโย
รายโย สุขี จังวุฒาปัจจ
ปัจจันทา
ตา สุขิตาวิรุณหาพุทธ
ท
ศาสเนอโรคาสุขิตาโหทะสาสัพ
สา เพ
หิยาติภิโกยสวัฏโกภลวัฏโกเวสสา
อาสย
สยสิ
สิ
ทธิทนังลาภังสุทิภัค
เองภะคะยังสุขังพลัง
ยัง อนุภาเวนัสทธาน
โส
ทิภ
ภ
วันตุ สุทิภวันตุเตภวตุสัพพมังค
ภวะ พลังลา
ลัง ขันตุ
แบ่งวัดกันเอาเองเลยนะครับ
ครับถือว่าเป็นธรรมเนียมปฏิบัติกันมาของบรรดาพี่น้องชาวจังหวัดนครพนมของเราครับที่หลังจากที่ออกพรรษาแล้วเราก็จะมีพิธี ตักบาตรเทโวซึ่งในวันนี้ครับ มีพระภิกษุสงฆ์จากวัดวาอารามต่างๆซึ่งมีเป็นจำนวนมากในจังหวัดนครพนมครับมารับบิณฑบาตที่บริเวณหน้าตลาด อินโดจีนแห่งนี้ครับซึ่งนำโดยทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมท่านสมชายวิทย์ดำรงนะครับพร้อมทั้งท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งสองท่านมีทางท่านดร ไพฑูรย์รักประเทศนะครับ ท่านนายกนิวัฒน์พร้อมคุณนายนะครับก็ ทำบุญตักบาตรวัน ออกพรรษาตักบาตรเทโวนะครับ ท่านพันเอกพิเศษอดุลวัชรเพชรปราณีครับ รองผู้บังคับการ ฐานมณฑลฐานบกสองหนึ่งนครพนมนะสองหนึ่งศูนย์นครพนมแล้วก็ รองผอ.กรมนจังหวัดนครพนมก็มาร่วมทำบุญตักบาตรด้วยนะ ท่านอารมณ์เวียงด้านพร้อมภรรยาครับวันนี้เอาปลาสีสงครามมาตักบาตรนะ ครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งครับท่านผู้ชมครับเราจะได้ไปเรียนถามท่านผู้การจังหวัด ถึงผลการปฏิบัติทั้งหมดนะในงานประเพณีไหลเรือไฟที่ผ่านมากับทางท่านสมชายวิทย์ดำรงนะครับ
ครับงานไหลเรือไฟของเราก็ได้ผ่านไปทั้งหมดแปดวันแล้วนะครับก็เหลือวันนี้เป็นวันสุดท้ายแต่เมื่อวานนี้เป็นวันออกพรรษานะครับซึ่งมีประชาชนนะครับมาที่จังหวัดนครพนมเป็นเรือนแสนนะครับเมื่อคืนนี้นะครับได้มาชมความยิ่งใหญ่อลังการของการไหลเรือไฟของจังหวัดนครพนมแล้วก็ร่วมในงานมัจฉากาชาดต่างๆนะครับในภาพรวมนะครับคาดว่าจะมีเงินสะพัดในจังหวัดนครพนมเนี่ยไม่ต่ำกว่าห้าสิบล้านนะครับ หรือบางทีอาจจะมากกว่านั้นนะครับเพราะว่าคนเข้ามาจำนวนมากเลยนะครับการจัดงานก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับก็จะมีอุบัติเหตุบ้างเล็กน้อยนะครับก็ที่เกิดขึ้นแต่ว่าจังหวัดก็พยายามได้ไปดูแลกันนะครับในส่วนของ เหตุที่มีในเรื่องของการ ตีกันบ้างของเด็กบ้างก็เท่าที่เราได้วางแผนกันเอาไว้อย่างดีนะครับก็ปรากฏว่าโดยในภาพรวมเนี่ยไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรรุนแรงเลยนะครับก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆทางชุดเจ้าหน้าที่ซึ่งมีรองรองผู้ว่าราชการจังหวัดในกำกับดูแลอยู่ก็ได้จัดชุดทีมผสมและออกตรวจตาอย่างเข้มข้นนะครับก็ปรากฏว่าไม่มีเหตุรุนแรงอะไรนะครับเพียงแต่ว่าตอนดึกก็ได้รับทราบข่าวว่าพวกที่เลิกจากงานคอนเสิร์ตแล้วมีหลบกันออกไปแล้วก็เจ้าหน้าที่ทหารเขาไปจับกุมได้ว่ามีในเรื่องของมีดสนับมืออะไรต่างๆนะฮะก็เลยได้จับเข้าค่ายไปปรับทัศนคตินะครับก็คงจะใช้เวลาอีกหลายวันกว่าจะออกมานะครับก็โดยในภาพรวมปีนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับพี่น้องชาวจังหวัดนครพนมนะครับทุกคนที่เป็นเจ้าภาพที่ดีนะครับแล้วก็ขอบคุณนักท่องเที่ยวทุกๆท่านนะครับที่มาเยี่ยมชมในเรื่องงานไหลเรือไฟและงานประกาศชาติประจำปีของจังหวัดนครพนมครับเราเรายืนยันว่าเราจะจัดอย่างยิ่งใหญ่ต่อเนื่องต่อไปให้สมชื่อกับจังหวัดนครพนมครับจังหวัดที่มีความสุขที่สุดในประเทศไทยครับ
ครับนี่ก็เป็นพลังศรัทธาของบรรดาพี่น้องชาวจังหวัดนครพนมครับ ที่ได้ตื่นแต่เช้าเข้ามา ทำบุญตักบาตรในการตักบาตรเทโว ก่อน หลังจากที่มีการ ออกพรรษาแล้วนะครับ ก็อย่างที่ทางท่านผู้ว่าการจังหวัดได้เรียนแล้วนะครับว่า ทุกอย่างนะครับ เหนือความคาดหมายเพราะว่าปกติแล้ววันธรรมดาเนี่ยจะไม่ค่อยมีคนมาเท่าไหร่ครับแต่ปีนี้มีคนมาเยอะ และตอนเช้าๆก็ยังมีบรรดาพี่น้องนะครับได้มาทำบุญตักบาตรเป็นจำนวนมากนะ การตักบาตรก็จะมี ทั้งเงินนะฮะ แล้วก็ดอกไม้นะครับที่ ที่ราชรถนะครับจะมีทั้งดอกไม้และเงิน ที่บรรดาพี่น้องพร้อมใจกันมาตักบาตรในวันนี้ครับ ไม่เป็นกระเจ็บปูนะครับไปที่ไหนก็เจอกันนะครับ คุณสุยมนทองธรรมชัยนะครับก็พาญาติพี่น้องมาทำบุญตักบาตรเทโวแต่เช้าเหมือนกัน นี่เขาเรียกราชรถนะครับ โอ้มาจากจังหวัด พัทยาชลบุรีนะครับครับผม
มาไกลระยอง
มาจากระยองนะฮะ
ระยองน้ำท่วมค่ะ
ระยองน้ำท่วมนะคะโอ้มาไกลมาตั้งเมื่อไหร่ยาย
มาเมื่อวานค่ะ
มาเมื่อวานฮะเมื่อคืนได้ดูไหลเรือไฟแล้วนะคะ
ดูแล้วค่ะ
ตื่นเช้ามาทำบุญตักบาตรเทโวที่นี่เป็นยังไงยาย
อ๋อก็เคยมาสองครั้งแล้วค่ะ รู้สึกว่าดีมาก
รู้สึกว่าดีมาโอ้ผมเชื่อว่าระยองฮะออกสำเนียงฮิๆเนี่ยนะคะ
จ้ะจ้ะ
ครับผม
จ้ะคนยอมกลุ่มเนี้ย
ครับผม อันนี้จากจังหวัดสุรินทร์นะคะ อ๋อค่ะมาทุกปีไหมคะ เพิ่งมาปีแรกหรือเปล่าคะโอ้โหเป็นยังไงบ้างคะ
สนุกค่ะ
สนุกนะคะไม่ได้ดูเรือไฟไหมเมื่อคืน
ดูค่ะ
ดูนะคะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็สวย
สวยนะคะ แล้วบรรยากาศที่นครพนมเป็นยังไงคะเห็นน้ำโขงเห็นภูเขา
สดชื่นค่ะ
สดชื่นนะคะ
สวยงาม
สวยงามนะคะมีญาติพี่น้องที่นี่หรือเปล่าคะ
ไม่
ไม่มีเลยตั้งใจมาเลยนะคนสุรินทร์นะครับสุดยอดแล้วนะ บนฟ้านี่มีพารามอเตอร์นะฮะ มีพารามอเตอร์มาบินให้ ได้สนุกด้วยนะ เซ็งกับคนคนนี้เหลือเกิน เด็กหญิงกอกล้วยเนี่ย อายุเท่าไหร่นะปีนี้
สิบเก้า
โอ้พระคุณเอ้ยเก้าสิบเอ็ด ยังแข็งแรงฮะเซ็งมากนะเธอ
เจ็ดเก้า
ดูแต่งตัวสิ
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าเลยใช่ไหมคะ เออใช่ไหมแต่งตัวนี่เด็กๆเขาอายเลยนั่นน่ะไหมคุณ เจอกิ๊กไหมเมื่อคืนน่ะ
เจอ
เจอแล้วเป็นยังไงอ่ะ
เพิ่งเจอเมื่อเช้านี้
เจอเมื่อเช้า <laughs> นี่คนนครพนมดูดูอย่างกอกล้วยนะเป็น
ทักทายกันแล้ว
จ้ะ
คนเบิกบานฮะตอนนี้อายุเพิ่งเจ็ดสิบเก้าใช่ไหมหนู
ใช่
อืมใช่อยู่คู่กับหลวงพ่อมานานฮะ
เนี่ย เดี๋ยว
เป็นกล้วยหาบ
ตอนอยู่ท้ายเมืองนะ
เป็นกล้วยหาบตลอดแล้วเนี่ย
<laughs> กล้วยหาบตลอดใช่ไหม
ใช่
นี่เป็นแฟนประจำรายการเลยใช่ไหม
<laughs> ใช่
อืมสุดยอดเลย
เพราะว่าปีนี้ฟันน้ำนมยังไม่ขึ้นเลย
เออใช่ใช่ใช่เออ เออเพิ่งมาใช่มันคือมันเปลี่ยนชุดใหม่ไง ครับนี่จิตใจต้องเบิกบานอย่างนี้ฮะเนี่ยฮะก็เป็นสัญลักษณ์ของนครพนมว่านครพนมเป็นเมืองแห่งความสุขใน สุขไหมกอกล้วย
อะไรคะ
แล้วก็เออนั่นน้ำหนักมาที่หูแล้วนั่นแหละ นครพนมเป็นเมืองแห่งความสุขเนี่ยตัวเองมีความสุขไหมคะ
มีจ้า
เออใช่แล้ว
ถ้าใครมาเที่ยวนครพนมแล้วก็อยากมาเที่ยวอีกเหมือนกัน
ใช่ไหมคะเอออาศัยบาทไหมคุณ
จ้า
โอ้จริงๆอ่ะ คุณหนูกอกล้วย เดี๋ยวก็เป็นกล้วยฉาบ <laughs> นี่มาจากจังหวัด สกลนครนะคะ
ค่ะ มาจาก
ใช่ค่ะ
ค่ะ
มหาสารคามทำไมรู้จักลุงพร้อมล่ะคะ โอ้ดูในทีวีเลยค่ะโอ้ค่ะ นครสวรรค์โอ้พระคุณรูปหล่อเหลือเกินอ่ามาพาคุณพ่อมาเหรอครับอ่าใส่บาตรใส่บาตรเลยโอ้นครสวรรค์โอ้เป็นจังหวัดที่สวยงามมีภูเขาเนาะ ลุงพร้อมเคยไปโอ้ รู้จักกับใครนะนักร้องอะไรชื่ออะไร อะไรนะ หนูเลิกแล้วค่ะ
พรค่ะ
อานาภาพร อัมพาพรนครสวรรค์ใช่ไหม
อาภาพร
โอ้ครับผมอืม ครับผม
ถ่ายแต่จังหวัดอื่นนครพนมไม่ถ่ายเลย
ถ่ายค่ะก็บ้านเราถามคนต้องเงินมาใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะน้อยใจว่าทำไมไม่มานี่อาจารย์บุญเลือดเสมรี เห็นไหมล่ะครับท่านผู้ชมนะฮะนี่คือบรรยากาศของการทำบุญตักบาตรเทโวอันนี้เขาเรียกว่าราชรถนะครับและแต่งตัวนี่เป็นเทวดา นะสมมติว่าเป็นเทวดาที่จริงเป็นจริงๆใช่ไหมอยากเป็นเทวดาจริงๆไหม อยากไหมเออโอเคทำบุญเยอะๆนะฮะนี่ก็ได้เป็นแล้ว <laughs> ครับผมเดี๋ยว ท่านนายกครูคองท่านพระครูโพธิกิจวิมลนะครับเจ้าวาดวัดกลางเจ้าคณะ เอ่อ ตำบลในเมืองเขตสองนะครับท่านก็เมตตามารับบิณฑบาตนะครับ วันนี้หลวงพ่อมาจะขอไปเป็นลูกศิษย์ท่านสักวันนะ
ถือไหนจะไปใส่เลย
คุณป้าขาวันนี้มีอะไรมาใส่บาตรคะ
โอ้วันนี้มีโอนตินค่ะ
อะไรคะ
กับปัจจัย
อาหารแห้งนะคะ
ที่แก้วแก้วสารพัดนึก
การที่ได้ลูกชายบวชเนี่ยมันมีความสุขนะครับ
สุดมหันเนาะ
ครับผมเป็นโชคดี
มหันของพ่อแล้วจับชาย
ครับบวชอยู่กับท่านเจ้าคุณเพชร
โอ้สุดยอดแล้ว
ครับผม
แล้วจับชายผ้าเหลือง
ครับผม
ชายขึ้นสวรรค์เลยเลยนะชั้นไหนเอาชั้นไหนชั้นชั้นพรหมชั้นอะไร
ครับท่านผู้ชมครับ พลังศรัทธาของบรรดาพี่น้องประชาชนชาวนครพนมนั้นยาวเหยียดเลยทีเดียวนะครับจะได้เห็นว่าแถวยาวเลยนะฮะ ในการทำบุญตักบาตรเทโวในวันออกพรรษานะครับ พระพร้อมพงษ์ลูกชายหลวงพ่อเนี่ยนะครับก็ กะว่าจะบวชหนึ่งพรรษาแต่พอบวชกับท่านเจ้าคุณมหาเพชรท่านพระราชสุริวัฒน์แล้วบอกว่า โอ้ยังดีนะลูก ไม่อยากจะสึกนะครับก็ถือว่าเป็นบุญของคนที่เป็นพ่อเป็นแม่นะ เอาอีกเดียว ครับท่านผู้ชมครับนี่คือพลังศรัทธาของบรรดาพี่น้องชาวจังหวัดนครพนมครับที่ ได้ตื่นแต่เช้าครับหลังจากที่ไหลเรือไฟเมื่อคืนทั้งคืนนะฮะ ก็ตื่นแต่เช้ามาทำบุญตักบาตรครับหนาแน่นเลยทีเดียวครับแล้วก็ขออนุญาตกราบเรียนว่าทุกวันพระครับท่านผู้ชมครับ ที่บริเวณหน้าตลาดอินโดจีนแห่งนี้นะฮะ จะมีการทำบุญตักบาตรพระภิกษุสามเณรจะมาบิณฑบาตโดยธรรมชาติครับเพราะฉะนั้นบรรดาพี่น้องที่ชมพร้อมพันธ์ทีวีณเวลานี้นะครับก็อยากจะให้ท่านได้ทราบว่าถ้าวันไหนเป็นวันพระวันสำคัญทางพุทธศาสนาเนี่ยฮะก็จะมีการทำบุญตักบาตรที่บริเวณริมฝั่งโขงนครพนมครับได้สัมผัสกับบรรยากาศที่เย็นสบายทิวทัศน์สวยงามครับท่านผู้ชมครับ ก็อย่าลืมมากันแล้วกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงของงานประเพณีไหลเรือไฟนั้น ถือว่า เรามีนัดกันอยู่แล้วนะครับเวลาไปดูปฏิทินเนี่ยวันไหนที่ตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดนะครับมาเลยครับได้พบกับบรรยากาศที่แสนจะยิ่งใหญ่นะครับโดยเฉพาะเรือไฟปีนี้สวยงามนะฮะแล้วก็บรรดาพี่น้องแขกเรือที่มาเนี่ยโอ้ประทับใจนะครับกับการบริการและการต้อนรับของพี่น้องชาวนครพนมครับ เรียกว่าพลังศรัทธาของบรรดาพี่น้องชาวจังหวัดนครพนมมากมายจริงๆนะฮะนี่แถวยาวเหยียดนะครับ ตั้งแต่หน้าตลาดอินโดจีนจนถึงลานพนมนาคา ก็มีบรรดาพี่น้องมาเฝ้ารอทำบุญตักบาตร เทโวนะครับ